จุดเปลี่ยนใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เศรษฐี ความร่ำรวย ทรัพย์สินเงินทอง ความสุข ถอดจิตใจ ถอดจิตจากมาจากจิตใจคุณ ความรู้สึกนึกคิดจิตใจ ปรับตัว ปรับตัว ปรับจิตใจคุณ ฟื้นฟู ดูแลตัวคุณและจิตใจคุณนะคะ แล้วคุณจะพบกับการเป็นเศรษฐี ความร่ำรวย ความสุข บริหาร ดูแลบริหารฟื้นฟู ตัวคุณและจิตใจคุณ บริหารการงาน บริหารชีวิตคุณนะคะ และอโหสิกรรม ตัดเวรตัดกรรม หมดเวรหมดกรรม กับปัญหาอุปสรรค แล้วคุณจะพบกับความร่ำรวย ความสุข ความเป็นเศรษฐี ด้วยตัวคุณเองนะฟื้นฟูดูแลจิตใจบริหารปรับตัวคุณเองนะคะ มาจากตัวคุณเอง เป็นจุดเปลี่ยนที่คุณจะพบกับการเป็นเศรษฐี ความร่ำรวย การปรับตัวตัดอโหสิ